ลมมาพัดตอง รักตามครองบุรัดบุรี ดังมาวีวี น้องรอพี่อยู่ที่ยอดลอย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่นาคดำจงช่วย ให้อายอวย หัวใจ คืนมา เสียงกาว่าเอาวอ ใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกการำเรือเหมือนวัดจา สั่งทาง มองดูฟ้าภูเขาหน่อยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพอกันนึงตันครึ่งหนึ่งไม่ปาบลาวันไอ้บ้านหัวใจขึ้นคงลงขึ้นคอยก็หน่อยก็ใหญ่แนวมาสวยแนวไม่ก็บ่อย เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกลาย ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงโอแขนนวลอานงเดินดูดงพลงไพล กลับไปองค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว อุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำ อายบ่จำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมามิดซีลี สายลมวีวีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย โอ้อยากปล่อยเอินหูเอินหาว่าจะว่าแป้นปานแป้นเป็นอูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลลูกหัวใจไหลได้นางนวงลมที่ต้อง ดังมาบ่อยๆว่าวันละพี่บ่อยใจโมยว่าแมงแมงอีแหงห้องลมตองหน่วยใจ อยู่ในน้องร้องเสียงส่งตามตำดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาระพาภูแก้มปลาไหลขึ้นมาเด็ดอ่อน มากอดในห้องแก้มอ่อนๆมากอดในห้องแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอน อายเคยดอมดม สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามทำผู้ขามบ้านไอ้น้องนางเสียงเอิ้นสั่งน้ำลมเย็นเยอะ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 ได้ยินเอิ้นแน่บ่โนน้องมารอพี่ใส่คือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมังให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ cover ลองเล่นเวลาว่างๆเนาะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ทางบดสบาพาเพลินได้เด้อ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆลงเนาะแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุด เนาะหากก็ปล่อยลงอ่าได้สิบสองมื้อนี่แหละเนาะ ชื่อเพลงหมดความอดทน <laughs> ฝากติดตามไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเข้าไปติดตามทางช่องดอนไซสตูดิโอเนาะ เพิ่นหาก็ปล่อยลงใหม่ๆล่าสุดเลยนะสดๆฮ้อนๆเนาะ หมดความอดทน ฝากติดตามผลงานใหม่ผลงานใหม่ล่าสุดอ่ะ <laughs> ว่าจะคอยจะคล่องได้ปานใดเนาะเข้าภาษาก็ร้องเพลงกับพุ่มผู้เทืองบ่ได้ร้องโดนละเด้ อย่าลืมเด้อ ฝากติดตามช่อง YouTube บทสบา พาเพีน เขียนเป็นตัวลาวเนาะ แต่ก็ฝากติดตามทางช่อง อ่า ดอนไซสตูดิโอกำลังปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดใหม่ๆชื่อเพลงหมดความอดทนเนาะฟังเพลงไปก่อนเดี๋ยวสิมีลำ อ่าตามมาเนาะสิมีลำสองก่อน สิมีลำเพลินสองก่อนเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบใจเด้อ บ๊ายบาย